สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจไทญ้อทุกคนนะครับ แม่นหัวไอ้เต๋อ มื้อนี้เฮามากินข้าวอยู่เฮือน เฮือนอ้ายตัง เฮือนอุ้ยย่าอุ้ยปู่นะ กะสิมากินลาบขมต้ม
เห็นไหมนาง
เครื่องในนะครับ โอ้ย พวกเพิ่นบอกว่าใส่เสื้อได้เดี๋ยวนี้ <laughs> บ่ใส่เสื้อ ฮ้อนขนาดนั้นมื้อนี้ ป้า อ้ายตังคืออาบแป้งได้มะ อ้ายตังสิกินอันนี้ กินนี่เหรอ
ครับ
นี่ เบิ่งเด้อ จ้ำบ่
จ้ำ
จ้ำบ่ จ้ำแจ่วบ่ โอ้ กินธรรมดาก่อนนะ กินหอย ซื้อหอยไปให้พี่ปั๊ดก็เลย ซื้อมาสองถุงนะครับ ก็เลยมากินนำ เบิ่งที่ว่ามันสิเป็นจั่งใด แต่ว่าเปียกเบิดแล้วผม เหงื่อแตกสดๆ เอ้า สิเฮ็ดหยังแบบหั้น ต้ม อันนี้ต้มเครื่องใน เครื่องในงัวเพิ่นว่า โอ้ ไส้อ่อน ต้มแซ่บ หือ อ้ายตังกินหรือยังก่อน เอาจ้ำนำ ฮะ เอาบัง งาม เป็นจั่งใด อันนี้ลาบ ลาบตับ ก้อยตับ ก้อยสุกอะครับ
เผ็ด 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 เผ็ด
โอ้ย เผ็ด นี่เหรอครับ
หยิบนี่ดิ
อย่างนี้เนาะ จ้ำบ่
ฮะ
จ้ำบ่ จ้ำหอยบ่
บ่จ้ำ
อร่อยไหมครับ
อันนี้เลย
เดี๋ยว
ถึงบ่ล่ะ เลือก
ป่าฮ้อนขนาด ฮ้อนขนาดครับ
เอาได้ ตั้งนี่เด้อ
ต้องแบบพัดลมแล้วแหละ ฮ้อนแฮงอะทุกคน
ไอ้ปูบอก บอกปู
ไปอะ ว้า ฮ้อนขนาดเลย มื้อนี้แต่ฝนใหญ่สิลงเนาะ แต่ฝนใหญ่สิลงเนาะ ฮ้อนปานนี้ ป๊าด มีแต่อ้ายตังหั้นแหละสบาย อาบน้ำเลย แล้วบัดนี้
ฮ้อน
ฮ้อนเหรอ ฮะ
ฮ้อน
อ้ายตังฮ้อนเหรอ
ครับ ประตูระวังเนี่ย
ระวังหยัง
ระวังพัดลมเนี่ย
อย่าบัง <laughs> บอกเอาอย่าบังพัดลมเจ้า
อย่าบังพัดลมอ้ายตัง
ฮะ อ้ายตังออกไปนั่งของพี่แล้ว หึ
ไอ้ตังมาอีกแล้ว
ไอ้ตังผันมานั่งทางพี้เหรอ เอาหันกล้องมาให้ไอ้ตัง เบิ่งไอ้ตังล่ะ
แกะน่ะ
ฮะ เอ้า อามะนาวก็อยู่ใกล้ๆ เพิ่นก็บ่ใส่อามะนาว เป็นแต่คือบ่ใส่ เอ้า
มะนาวบ่แกะให้
อามะนาวคือบ่แกะให้ซะ หึ
บ่แกะ
ก็ใส่เสื้อเมื่อวานนี้ได้เนาะ แม่นบ่ เสื้อเมื่อวานนี้ที่สิเอาเมือแล้วโลดเปียกแล้วโลดบ่ได้เอาเมือ โอ้ย อาวผัดตัดเล็บแล้วเฮ้ย แกะบ่ได้ โลดยากขนาดบาดนี้ เลือก อื้อหือ แกะยากแกะสาต้องกินเอง อื้อหือ ป๊าด คักขนาด สมพออุ้ยปัด
น้อย
เพิ่นมัก ป๊าด
เอ้า
อันนั้นได้สาทิชชู่มาแล้ว มีเหรอ
นี่ก็มี
พอแล้ว พอแล้ว มันสิแซ่บเกินไปแล้วเธอ พูดอะ ป๊าด <laughs> อื้อหือ พอก่อน แกะใหม่ให้ บ่เอาให้เป็นหน่วยแล้ว อันนี้ ถ้าว่า อื้อหือ เพิ่นมักขนาด ฮะ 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 ฮะ
อย่าไปใกล้
เป็นหยังเดี๋ยวนี้ <laughs> รีวิวเหรอ รีวิวแซ่บอีหลีเหรอ แซ่บบ่ไอ้ตัง เอา อย่าเข้ามาใกล้
หยุด หยุด มันสิล้ม
เอ้า
บัง
ขอบคุณครับ เราของ เอ้า
ขอบคุณครับ
พกมือบ่ทันนี่กัดเลย เฮ้ย จักผู้ใด อามะนาวได้กินหอยจักคำบ่วะ
ดีเด้อ
อามะนาวกินหมากเผ็ด
ได้กินก่อน
อามะนาวกินหมากเผ็ดพู
อาตุ๊ก
ครับผม
เฮาสิไปเบิ่งลิงกับบ่ได้ไป
เห็นเหรอ
ไปเบิ่งลิง
ไปเบิ่งลิงไส
ลิงอยู่ถ้ำน้ำเที่ยวตุ่มพายตังไปเบิ่งช้างกับเบิ่งยีราฟพู้นแหละ
แม่นเผลอบอกว่าสิไปอีก หึ
หากไปกับต้นไฟกับยีราฟ
ฮะ
ไม่ครับ ยีราฟ ขับรถยีราฟ
ฮะ ไอ้ตังย้าน ไอ้ตังสิไปอีกเด้อ
โอ้ย ย้าน
เอ้ย ขับรถไฟ
ไอ้ตังย้านบ่แม่นเหรอ
ขับรถไฟ
ไอ้ตังย้านเอง เอากับบ่พาไปตั๋ว แม่นเหรอ หยุดอย่าเฮ็ด ไอ้ตังย้านเฮ้ย เนาะ อย่าเล่น อย่าจับ อย่าจับ หันอย่าเอามือนี่มาจับแม่เฮ้ย
เบิ่งไฟ
มือเปื้อน เอาสิ บ่แกะนี่ให้ได้นี่
โอ้ย โอ้ย
ตึ้ม <laughs> ต้องฟ้าวเอาออกได้ ฉันกัดแขนเลย กัดมือเลย แข้วคมๆ มันนะ
อืม
นี่อร่อยเหรอ
ย่า
ผมจะอนุญาตมาไหม อนุญาตมาเลย ตัวพวกออกติดโควิด ก็เลยบ่ได้ไปเอาข้าวเคียบเดี๋ยวนี้ฮะ เบิ่งอาการ
คุยนำเขากำเหมือนเนาะ กำเช้าแล้ว
กำเลย กำเลย ความอ่ะ
เขาเรียกว่าครับ
ขึ้นมา ขึ้นมาดัง มีเก้าอี้คนละอันเพื่อกลับมานั่งนำ เอามะนาวเพิ่นเหรอ
ไปเอาเก้าอี้จะมานั่งเด้อ ไป เอาเบนเทนมานี่เด้อแมง เก้าอี้
เขาเก้าอี้เบนเทนเพื่อเหรอ เก้าอี้นาฬิกาจังเลย เพิ่นเห็นลายนั้นมาแต่นาฬิกา
รถนาฬิกา
รถกับนาฬิกา เกิบกับเกิบนาฬิกา ที่นอนกับที่นอนนาฬิกา เพิ่นบ่ฮู้จักซื้อเบนเทน
นั่นนาฬิกา นั่นนาฬิกา
เบนเทน เบนเทน
นั่นนาฬิกาเบนเทน
นาฬิกาเบนเทน
นาฬิกาเบนเทน มันแม่นเบนเทน เบนเทน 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 เบนเทน
หน่วยน้อยๆ ก็มีได้ สองห่อ 100 อันนี้ 160 สองห่อ 300 ครับ
ตำรวจไหล
หนวดหลาย ดังอยากลกหนวดให้อาวบ่ ลกบ่หนวดให้อาวนี่ ลกบ่
หนวด
ลกเนาะ
หนวด
เอา จังหน่อยนี่มันจะคว่ำแต่หัว เอาหน้าผากมาดู มาใกล้ๆ ดูหน้าผาก เงยหน้าผากขึ้นมา
มีหลายบ่ การ์ตูน
เอามีหลายบ่หนวด หนวดเอามีหลายบ่ เอาไปลาวมาให้ ยังไม่ได้ถอนเลย เอาสิไปสะหวันนะเขตอีกเลย สิไปหาสาวพร เออ สาวพรพรหั่นนะ คนดังสะหวันนะเขตนะ อ๋อ แม่นแล้ว ก็บ่ได้เรียนหนังสือเนาะ
ข้าวก็ได้บ่ฮอด 10 สอบบ่
อีหยังมันสิตกมา อีหยัง นั่งดีๆ ตัง มานั่งในอาพี่มา มาเร็ว หอยคาแข้วอะปะนี่ เขาเจ้าก็สิซอยบ่นั่น เอ้า ครับ ปะ
เอาโต๊ะมานี่เนาะ เพิ่นหิ้วเข้าไป
เอาครีมไปให้สาวพรใช้
แล้วก็ถ่ายเลย <laughs> สาวลาว จักว่าเขาสิเบิ่งดีกว่า
มา
มักอันนั้นไปถ่ายอันไหน
ไม่ใช่
คนอุดรนะ เฮ็ดไปจีบสาวจีบหยัง ไปคุยสาว
มันขมพอดีเนาะ ร้านนี่ฮะ ลาบเนี่ย
ขมครับ
สดิบน่าสิแซ่บไหมล่ะ
ครับ ทั้งพอทั้ง
ข้าวซีอิ๊วหลาย
เยอะ
ว่าจุกแล้วมันละฮด
มันแดดตัวนะ มันหนาว มันหนาวดิ มะเขือ มันนี่มันค่อยอยู่ กะสิอยู่ มันก็แก้มบ้านอากาศ
ของผม
ถือแล้วนี่ เทศกาลนี้เป็นกิน
อันนี้ละก้อยตับ เอาไว้ของเจ้าเนี่ย
ซื้อหวังไปปันครูบากินหัน 60 บาท บ่ได้เป็นตะกินน้อยเอาตัวน้อยเดียว
คุณย่าทั้งมันบังพัดลมเบิดเลยสั่ง
มา
ไปจ้ะ นั่งรถ
แม่เย็นอยู่แล้วเนี่ย
มีพัดลม
เย็นแล้ว เย็นแล้ว
เย็นลง
สวัสดีครับ ไอ้ตังโม ไอ้ตังโมอยู่นำเพื่อนนะ ไอ้ตังโมคือฮอดป๊าป๊าอยู่บ่ครับ
กันเถอะ
คือฮอดแม่อ้อยอยู่บ่ครับ
บอกป๊าป๊าด้วยซั่น ป๊าป๊าครับ ผมคือฮอดป๊าป๊า เอิ้นใส่
ป๊าป๊าครับ
บ๊ายบาย
ชอบป๊าป๊า
เห็นบ่
อย่าเล่น อย่าจับ
อย่าถอด
เอาเว้าป๊าป๊า
เว้าเลย เว้าอยู่นี่
บอก
เว้า อย่ามาจับแม่เฮ้ย
ป๊าป๊าครับ
เว้าเลยไหม
เว้า เว้า
เว้า เอาไอ้ตังไปสลืน
เว้าดี
เบิ่งปากอามะนาวสิแตกนะฮะ
ๆ เอาดี
เว้าดีๆ อ่ะ ไป เอาไปทิ่มเลย บ่แพงเลย เอามะนาวเอาลง
บอกก็บ่ได้
เอาลง เอามะนาวเอาลง บ่ ต้องเอาขึ้น
บอกบ่ได้
บอกบ่ได้
บ่แพง
มันจะไม่จิ้มแข้วหรอก ขนาดหอยก็ยังติดแข้วเลย
บอกว่าป๊า
คนจังเลยจิ้มแข้วจนแข้วห่าง เอ้า
ป๊าป๊าครับ
มันจักปีแล้วบักน้อยๆ นี่ 3 หรือ 4 แล้ว
ปีใหม่มันจังสี่ สามตัวเลย
ปีใหม่
วันที่ 8
เอ้า
8 มกรา
ปีใหม่พุ้นจังสี่ ผัดแข้วห่างออกปานผู้เฒ่าบ่เลย ห่างคู่เล่ม ผัดมันติดกันก็เอาไม้จิ้มแข้วไปจิ้มออกเลย เอา เอาเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ เอา ขึ้นมา ขึ้นมา ไอ้ตังเนาะ เบิ่ง เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเล่นเด้อ มันสิซ้ำมะกอกได้บัดนี้ ไม่
เดี๋ยวบอกว่าหันความเว้าแล้ว
ป๊าป๊านะ
เอา บอกป๊าป๊าดู เร็วๆ
บอกป๊าป๊าว่าไอ้ตังคิดฮอด เร็ว บอกเลยแม่เหลียวไปคุณป๊าป๊าสิเบิ่ง
มื้อแลงสิไปนอนนำบ่
นอน
ฮะ คือว่าบ่ไปจ้ะ
คือบ่มีครับจ้ะ
บ่ไปแล้วครับ
เอา
บ่ไปแล้วครับ
ป๊าป๊าสั่นคิดฮอดป๊าป๊าเด้อ
ปู่ว่าบ่ไปเนาะครับ
เออ เพิ่นว่าบ่ไปเนาะ บ่ไปก็บ่ไป
ไป
บ่ไปแล้วครับ
ไป
ฮะ คือบ่มีครับ บ่มีหยังจ้ะ ไปเหรอ มื้อใส่ชุดเต๋อ มื้อใส่ชุดหยัง
ใส่ชุดนาฬิกา
เฮ้ย ใส่ชุดนาฬิกา มันตาสั่นแหลน
มันสั่นลึกเนี่ย
ใส่ชุดโรงเรียนหั่นน่ะ ไอ้ตังกินหยังอีกบัดนี้ ไอ้ตังบ่มักเนาะหอยนี่เนาะ เจ้ามักอยู่หอยนี่ มักเหรอ หนึ่ง สอง สาม กัดเถอะได้ กัดเร็วๆ ได้ เพิ่นก็ได้ เนาะ หนึ่ง สอง อ้าปากสิโยนเข้าปากนี่ อ้าปากกว้างๆ พูดอ่ะ บ่ย่ำจักเทื่อ เต็มอยู่ปาก
กินหยังแล้วเด้อ
เอานาวเราบ่ได้กินหยังแล้วเพิ่น ที่นั่งก็มีครบกันได้ เพิ่นบ่คือบ่ไปนั่งของเพิ่น
เบนเทนเพิ่นให้นั่งคักไป
หยุด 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 บ่เอา
เอาไป เอาเป็น
บ่ มันสิพัง เอาไม้มา ไปแล้ว ตังเลย ไป ไปนะ กินรอ มาได้ปะนี่ อามะนาวเครียดละเบิ่งเนี่ย อามะนาวบ่ได้กินข้าวนะ
มีแต่ผีละหักมาได้อยู่ในแจนะคะ มันแซ่บค่ะแล้วนี่รสชาติ
อันใดล่ะ
จำบ่จ๊ะ
ผม
ก็คือว่าอ้างแต่อันที่กามันแซ่บฮะ
ผม
ครับผม
ก็บ่ลื่นจ้ะ
ครับ อ๋อ มา มา มากินแล้ว มากิน มากินข้าวนำกันเด้อครับ ได้หยังกินเนาะมื้อนี้ทุกคน ไอ้ตัง มา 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 อย่าไปเล่นอยู่หั่น เอาสิตีก่อนเด้อบัดนี้เด้อ เอามันมาแล้ว มา ขึ้นมา กินอยู่นี่ หึ กินอยู่หอยนี่ กินอยู่บ่ครับ มาเร็ว ขึ้นมา ขึ้นมา มาสิจ้ำแจ่วกิน อย่าจ้ำ เอ้า ตาย บ่ได้กินซ้ำ หั่นน่ะ เพิ่นจะเล่น เพิ่นสะลื้นหลายแหละหั่น อ้อ ถืกฮอดคอ สิได้อาบน้ำใหม่อยู่นี่ แต่บ่ใหญ่ส่ำหอยเจ๊เมย์มื้อนั้นเนาะ หอยเจ๊เมย์ หอยใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวรอบหน้าสิไปร้านเจ๊เมย์นะครับ อันนี้ไปร้านอยู่คลองถม พอดีออกมาก็เลยไปซื้ออยู่นี้ ก่อนออกมาจากอากาศเนาะ ไปกินปลาจุ่ม นี่ฮะ
ใช่ผีอย่างนั้นอยู่แจฮะ
มาได้ปะนี่ มาได้ เอาสิเมือได้ปะนี่ ไป เฮาฟ้าวลีเมือ มาขึ้นนั่ง ขึ้นนั่งหามะนาวแล้ว เมือนำบ่ อย่าดึงออกมา โอเคครับทุกคน มา สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเฮาสิไปแล้ว อิ่มแล้วเนาะ อิ่มไหมอาตัง อิ่มไหม ไปนอนด้วยไหม ไปนอนด้วยไหมครับ
ไปนอนครับ
โอเค ทุกคน สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเฮาขออนุญาตกินต่อก่อนเนาะ แล้วก็สิกินแล้วก็สิเมือ บ่เอาเมือดอกเด้อเฮ้ย ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับ